สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องขิงก็จะมากินไดฟุกุ นะคะ นี่ ไดฟุกุที่น้องขิงสั่งมานะคะ ก็จะเป็นรสถั่วไข่เค็มนะคะ นี่ นี่เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลย ปากที่ข้าวแล้วแม่ ยิงกินเยอะข้าว แล้วก็จะหวานหวานเค็มๆเหนียวเหนียวนะคะ หนืดหนืดมากเลย นี่นะคะ ถ้าผ่าครึ่งกับมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ สำหรับวันนี้น้ำขิงก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้ำขิงด้วยนะคะ บ๊ายบาย